สวัสดีค่ะ Bird Eye View ในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมายังตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ ถ้าจะพูดถึงฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนสุขภาพของพี่น้องประชาชน หลีกหนีไม่พ้นบทบาทสำคัญของอสมนั่นเองค่ะ ซึ่งในตำบลวิชิตแห่งนี้ค่ะ เรามีอสมดีเด่นในระดับภาคใต้นะคะ ในสาขาสาธารณสุขมูลฐานชุมชน และการสร้างหลักประกันสุขภาพค่ะ ซึ่งพี่เขาประสบความสำเร็จในระดับภาคใต้นะคะ วันนี้เราจะมาถอดบทเรียนร่วมกัน เรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ และนำมาซึ่งความสำเร็จตามไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ยังสถานที่ทำงานของอสมคนเก่งของเราในวันนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับพวกเขาด้านในเลยตามมาเลยค่ะ ค่ะที่เห็นอยู่ด้านในนะคือนั่นคือพี่อ๋อยอุษาสุขประเสริฐของเรานะคะ เดี๋ยวเข้าไปพูดคุยทำความรู้จักด้านในกันค่ะ พี่อ๋อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยุ่งอยู่ไหมคะเนี่ยตอนนี้
อ่าพอดีพยาบาลรพสตเนี่ยมาให้ความรู้เพิ่มเติมในการคัดกรองมะเร็งเต้านมนะคะแล้ววันนี้นัดผู้ป่วยมาเจาะน้ำตาลในเลือดด้วยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวมาด้านนี้นิดนึงค่ะ
ได้เลยค่ะ
และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือบุคคลต้นแบบของเรานะคะอสมดีเด่นระดับภาคใต้นะคะ คุณอุษาสุขประเสริฐนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะขอเคล็ดลับจากพี่อ๋อยกันนะคะ ว่ามีแรงบันดาลใจยังไงในการขับเคลื่อนงานให้ประสบความสำเร็จเหมือนอย่างเช่นทุกวันนี้นะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่านะคะ
โอเคได้เลยน้องจ๋า
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในบรรยากาศยามเย็นของตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตของเราค่ะ
ได้ค่ะ
อยากจะทราบแรงบันดาลใจของพี่อ๋อยอะค่ะว่าในการที่พี่อ๋อยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอสมมันเริ่มจุดเริ่มต้นมีมาจากอะไรคะ
ตอนแรกพี่อ๋อยก็เลี้ยงลูก
ค่ะ
เลี้ยงลูกมาตลอดนะคะ แล้วก็วันหนึ่งพี่อ๋อยก็ออกจากทำงาน
ค่ะ
พอจะออกจากทำงานเสร็จก็มีผู้ป่วยเนี่ยที่เป็นอุจจาระร่วงในหมู่บ้าน
ค่ะ
พี่อ๋อยก็บอกว่าเอ๊ะ หนึ่งเราก็อยู่บ้านเฉยๆเลี้ยงลูกอย่างเดียวนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งทำยังไงถึงได้แก้ไขปัญหาเรื่องอุจจาระร่วงในหมู่บ้านกับเด็ก
ค่ะ ตอนนั้นเรามีเรามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ไหมเราหาความรู้ยังไงคะที่จะไปถ่ายทอดต่อให้เขา
ตอนนั้นพี่อ๋อยก็คือเลี้ยงลูกมาก็อ่านในแผนพับ
ค่ะ
ค่ะจากโรงพยาบาลให้ว่าเออเด็กที่เกิดอุจจาระร่วงนี้เราจะทำยังไงปฏิบัติยังไงสาเหตุมาจากไหน
ค่ะแล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะมันประมาณกี่ปีละที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอสมในตำบลวิชิตเนี่ยค่ะ
ค่ะ เป็นระยะเวลานานมาก สามสิบ ปีได้แล้วอะค่ะ ตั้งแต่วันเริ่มที่พี่อ๋อยตั้งใจว่าเราต้องทำหน้าที่ช่วยช่วยชาวบ้านนะ สามสิบ ปีมาถึงถึงปัจจุบันนี้
จากที่ได้ฟังพี่อ๋อยพูดมาก็เหมือนกับว่าเป็นจุดเล็กๆที่เริ่มจุดประกายให้พี่อ๋อยได้เข้ามาทำงานในส่วนของจิตอาสาใช่ไหมคะก็คือเริ่มจากครอบครัวเราก่อนแล้วค่อยกระจายออกไปนะคะทีนี้อยากจะทราบว่าภารกิจของพี่อ๋อยในส่วนของบทบาทของอสมที่พี่อ๋อยทำในแต่ละวันนี้มียังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะพี่อ๋อยต้องดูแลครอบคลุมทุกกลุ่มวัยนะคะตามวงจรชีวิตของมนุษย์คนเราก็อย่างเช่นเมื่อเรารู้ว่าชาวบ้านคนไหนที่ตั้งครรภ์นะคะเราก็ให้ความรู้ให้เขาได้ไปฝากครรภ์ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะและก็กลุ่มหนึ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือหลังคลอดนะคะเราดูแลเรื่องการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กินนมแม่ตั้งแต่แรกเกิดถึงหกเดือนนะคะโดยไม่มีสารอย่างอื่นเข้ามาช่วยแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนักเรียนกลุ่มเยาวชนนะคะแล้วก็ดูแลในโรงเรียนเรื่องโภชนาการนะคะทุก
ค่ะ ค่ะ
ให้และให้ความรู้ด้าน ด้านสุขภาพอีกกลุ่มหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เป็นกลุ่มวัยทำงานซึ่งกลุ่มวัยทำงานนี้เป็นกลุ่มที่บางครั้งเขาไม่เขาอาจจะละเลยคำว่าสุขภาพของตัวเองมุ่งแต่ทำงานด้านเศรษฐกิจเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ได้ไปคัดกรองคัดกรองเบาหวานความดันแล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพ อย่างอื่นที่เราให้เขาคัดกรองไม่ได้ก็ที่ขาดไม่ได้นะคะอย่างเช่นการคัดกรองมะเร็งปากมดลูก
ค่ะ
มะเร็งเต้านมเราต้องดูแลเป็นพิเศษคือกลุ่มของผู้สูงอายุ
ค่ะ
ซึ่งสมัยนี้กลุ่มผู้สูงอายุก็เกือบจะล้นนะคะเราก็ดูแลด้านโภชนาการด้านสุขภาพพาผู้สูงอายุกลุ่มที่เขาเข้าสังคมได้คือกลุ่มผู้สูงอายุที่สามารถที่จะทำกิจกรรมได้เนี่ยมาดูแลกลุ่มผู้สูงอายุที่เขาไม่สามารถออกเข้าสังออกนอกสังคมได้ทำกิจกรรมนอกสังคมได้นะคะและมีผู้สูงอายุอีกกลุ่มหนึ่งที่เขา
ค่ะ ค่ะ
เป็นกลุ่มคนพิการนะคะ
ค่ะ
เราสามารถที่จะดึงผู้สูงอายุกลุ่มนี้
ที่ยังมีศักยภาพพอที่จะไปช่วยงานเราได้เนี่ย
ข้าม ใช่
ไปเหมือนกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้พูดคุยกับกลุ่มที่ไม่สามารถเข้าสู่สังคมได้อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ด้านดูแลด้านกายด้านกายด้านใจเพื่อให้เขาอยู่ในสังคมอย่างมีศักดิ์ศรี
พูดคุยกันมานะคะก็ได้ทราบว่าภารกิจของพี่อ๋อยมีมากมายเหลือเกินนะคะกับบทบาทของอสมค่ะแต่เสียดายว่าวันนี้รายการ Bird Eye View ของเรานะคะเวลาหมดแล้วค่ะพี่อ๋อยเดี๋ยวพบกันในสัปดาห์หน้านะคะติดคุณผู้ชมไว้ก่อนก็จะมีภารกิจอีกมากมายของพี่อ๋อยนะคะให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันสำหรับวันนี้ Bird Eye View ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ